As sly as a fox, as strong as an ox, as
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอเห่อค่ะ ก็มาเปิดของกันสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าก่อนจะไปทำเอ่อ favorite กันเนาะ ก็คือเมื่อวานนี้ไปซื้อของก็คือ ต้องพูดไว้ก่อนว่าจะไปซื้อชุดไปทะเลนะคะ แกจะไปทะเลกับเพื่อน แต่ว่า ก็คือ ของชุดก็คือได้แล้วได้ไป แต่ว่าก็ได้อย่างอื่นมาด้วยนั่นเองค่ะ ก็หลายอย่างเหมือนกัน แต่ว่าที่จะมาเห่อก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางนะคะ ก็มาดูกันเลย ก็จะมีถุงเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็ไปวัตสันมา ก็เลือกนานเหมือนกัน แต่ว่าของมันเยอะแล้วมันก็ค่อนข้างแพงเยอะ ก็เลยซื้อมาแค่สองอย่างนี้ ที่จะมาเห่อวันนี้ก็คือ นะคะ ก็มาดูอันนี้ อันนี้เป็น ฟาวเดชั่นนะคะ ของยี่ห้อ เอ่อ Sweet Princess นะคะ ที่ขายอยู่วัตสันนั่นแหละค่ะ ก็อันนี้ เก้าสิบเก้า บาท แต่ที่จริงมันมีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้เล่นด้วย แก้วก็เลย แต่ว่าไปลองเนื้อแล้วก็คือมันก็ดีเหมาะกับผิวหน้าก็เลยซื้อมาแกะไปให้ดูเลยดีกว่า เพราะว่าแก้วก็ยังไม่ได้แกะรอมาเปิดพร้อมกันนั่นเองนะคะ ข้างในก็จะมี แต่ว่าแพ็กเกจมันน่ารักดี ก็คือมันเล็กนะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาท มันจะเป็นสีชมพู แต่แดดมันส่อง เห็นไหม ก็มันจะเป็นสีชมพูแบบนี้ เนื้อมันแก้วซื้อเป็นเบอร์สองมา ฟาวเดชั่นมี เอส พี เอฟ สิบห้า อืม ก็จะดูเนื้อ ก็จะเป็นอย่างนี้ ข้นๆหน่อย เนาะ ก็ไม่แพง แล้วก็มัน พอทาแล้วมันแลดี ไม่เห็นหรอกมั้ง นั่นแหละ ก็อันนี้อย่างแรกที่ซื้ออันนี้ เก้าสิบเก้า บาท ถูกไม่แพง กลิ่นก็จะหอมๆหน่อย แต่ว่าเหมือนจะมีน้ำหอมเยอะ ใครแพ้ก็อาจจะใช้ไม่ได้ เนาะ ใครแพ้น้ำหอม ก็อันที่สองเป็นอันนี้ เป็นยี่ห้อ Essence เนาะ อันนี้ไม่เคยเห็นอยู่ในวัตสันเลย ก็ หรือว่ามันอยู่นานแล้วก็ไม่รู้ หรือไม่ค่อยได้ไปก็ไม่รู้ อันนี้เป็น Eyeshadow Palette เป็นเนื้อแมตต์อะ เออ แก้วแบบชอบ ใช่ไหม ยังไม่เคยมี อันนี้ก็แอบเอาไปแต่งมาแล้วหน่อยหนึ่ง มันจะเป็นแบบแมตต์แมตต์หน่อย เดี๋ยวให้ดูสี ใกล้ อันนี้ อันนี้ร้อยแปดสิบ ไม่แพง ไม่แพงเท่าไหร่ สี อันนี้สีขาว นะ ปะ ก็จะสีประมาณนี้ อันนี้ร้อยแปดสิบก็ของน่าใช้หลายอย่าง หลังจากที่ใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วมันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรมาก เนื้อมันก็ละเอียด ละเอียดดี นะ ไปมา เอาอันนี้มาต่อกันที่เครื่องสำอางตลาดนัด ก็ไม่ตลาดนัดขนาดนั้น อันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้น เพราะว่าของเก่าที่ใช้มันหมดก็เลยซื้ออันนี้มา ก็ใช้อันนี้แหละ อันนี้ห้าสิบเก้าบาท แก้วชอบใช้อันเล็กๆแบบนี้ เพราะมันพกพาสะดวก แล้วก็ ถูกด้วย อืม เพราะว่า อาจจะชอบเปลี่ยนแป้งบ่อย ไม่ได้ใช้อะไรซ้ำๆ อันนี้อีกตัวหนึ่งเป็นแป้ง เซนโดริ เซนโดริ อันนี้ห้าสิบเก้าบาท เหมือนกันราคาเท่ากัน อันเราจะมาแกะอันนี้ให้ดู เพราะว่าเคยดู เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่า รีวิว ที่ห้องแป้งเขาก็ใช้แบบนี้ เคยมีคนมารีวิว ยี่ห้อนี้ แต่ว่าไม่เคยใช้ ก็ลองดูมันถูกด้วย ก็ ควรจะลอง ซื้อมาเบอร์สองเหมือนกัน เพราะว่าผิวจะเป็นเบอร์สอง อืม เปิดมาก็จะมีพับให้อย่างนี้ แล้วก็ เป็นเนื้อแป้ง เซนโดริ มันจะ มัน มันเหมือนมีกลิ่นน้ำหอมนะ ใครแพ้น้ำหอมก็อาจจะใช้ไม่ได้ แต่แก้วไม่แพ้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มองไม่เห็นหรอก นี่ ก็เห่อไป เห่อสั้นๆ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นลิปของ ซาวีน่าหรืออะไรอะ ซีเวียน่า ลิปสติก เออ อันนี้สีสวยดี หนึ่งร้อยบาท อันนี้ ร้อยเดียว สีสวยแก้วลองแล้ว แล้วก็อยู่โทนด้วยก็คือ อันนี้จะออกสีนูดนูดชมพู นูดนูด เห็นไหมอ่ะ เนาะ แต่ที่จริงแล้วมันจะสีเข้มกว่าในกล้องนะ กล้องมันสว่างไปแดดมันส่อง ก็สีนี้ อันนี้คือร้อยเดียวใช้ดี ใช้ดีไหมยังไม่รู้ก็คือเอามาเห่อกันก่อน ถ้าใช้ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกัน เนาะ ก็หมดแล้วของที่ซื้อมาก็จะมีอย่างอื่นอีกแต่มันไม่เกี่ยวกับอะไรความสวยความงามของเราเนาะ ก็จบแค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอเห่อของแก้วนะคะ เห่อเล็กๆก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป Favorite นะคะของเดือนนี้ บ๊ายบาย